พิสูจน์ความแกร่ง ท้าความหนาว ดินแดนอาทิตย์อุทัย เรื่องจริงผ่านจอ เรื่องจริงผ่านจอ
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะครับ ตามรอยเรื่องจริงกับซิสมาตอน
ครั้งหนึ่งในชีวิตกับภารกิจพิชิตขั้วโลกณแดนอาทิตย์อุทัย
ใช่เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ทะเลสาบอาบาชิรินะครับกติกาง่ายนิดเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับจะมี snowmobile นะครับ เราจะมาประลองความเร็วกัน ใครเป็นเจ้าความเร็วในสนามนี้นะครับ ผู้นั้นก็เป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ไป ไปเลย
นี่เป็นกิจกรรมปกติของคนฮอกไกโดกันครับ ทุกปีในช่วงกลางเดือนมกราคมถึงปลายเดือนมีนาคมจะเป็นช่วงที่น้ำในทะเลสาบอาบาชิริแห่งนี้นะครับ กลายเป็นแผ่นน้ำแข็งหนา จนสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ สโนว์โมบิลก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสร้างรายได้ และดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่น และชาวต่างชาติมาที่นี่
หนึ่งสองสาม
นอกจากทะเลสาบอาบาชิริแล้วในฮอกไกโดยังมีสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับหิมะ ซึ่งน้องปุ๊กพิธีกรรับเชิญของเราก็จะพาไปสัมผัสกันครับ
แล้วตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมปุ๊กก็ยืนอยู่บนทะเลสาบเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เห็นขาวๆแบบนี้เพราะว่ามีหิมะปกคลุมอยู่ค่ะ แต่ด้านล่างของหิมะนะคะ มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว แล้วก็จะต้องเป็นน้ำแข็งที่หนา หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนขึ้นไปเลยนะคะ เราถึงขึ้นมายืนอยู่บนนี้ได้ และสำหรับที่ทะเลสาบนะคะ ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างให้เราทำเลยค่ะ
ห่างจากทะเลสาบอาบาชิริไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ผืนน้ำแข็งขนาด แปด ตารางกิโลเมตร บนทะเลสาบชิคาริเบสึ กลายเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะได้มาสัมผัสกับความหนาวแบบสุดขั้วที่อุณหภูมิติดลบ กินเวลานานร่วม หก เดือน ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้มีกิจกรรมท้าหนาวให้เราได้สัมผัสกันอย่างเต็มรูปแบบ และอีกหนึ่งความหนาวเย็นแบบสุดขั้วที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการเข้าไปเยี่ยมชมอิกลูหรือบ้านของชาวเอสกิโมที่สร้างขึ้นมาจากก้อนน้ำแข็งซึ่งภายในนอกจากจะมีการตกแต่งแต่ละห้องไว้อย่างสวยงามและก็ทันสมัยแล้วยังเปิดเป็นคาเฟ่ไว้สำหรับให้บริการเครื่องดื่มกับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ปิดท้ายกิจกรรมวัดใจท้าลมหนาวกันแบบตัวเปล่าๆเพราะที่นี่มีออนเซ็นหรือบ่อน้ำพุร้อน ให้คนที่ใจถึงเท่านั้นลงไปแช่กลางแจ้งเพื่อชมความงดงามของบรรยากาศรอบๆท่ามกลางอุณหภูมิที่ติดลบ สิบสอง องศาเซลเซียส กลับมาที่การแข่งขันสโนว์โมบิลกันครับตอนนี้เหลือเพียง สี่ คนเท่านั้นดูจากความเร็วแล้วตอนนี้ทุกคนจริงจังกับการแข่งมากราวกับเป็นนักกีฬาจริงๆเลย แต่ในความปลอดภัยนั้นไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะทุกคนต้องสวมหมวกกันน็อกก่อนขับขี่โดยมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมอย่างใกล้ชิดรวมทั้งควบคุมให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของการขับขี่อย่างเคร่งครัดทำให้กิจกรรมครั้งนี้ทั้งสนุกตื่นเต้นเร้าใจ โดยไม่ต้องมากังวลกับเรื่องความปลอดภัยซึ่งก็เป็นข้อดีของการมีวินัยของชาวญี่ปุ่นเขาล่ะครับ
ไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูผลกันนะครับ ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ ได้เวลาเท่าไหร่
และนี่คือเวลาที่ทุกคนทำได้จากการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้ครับ
และผู้ที่ทำเวลานะครับ ได้น้อยที่สุดเป็นเจ้าความเร็วของเราก็คือ น้องคุณ นี่ครับรับไปเลยของรางวัล อ่ายินดีด้วยนี่ อ่านะครับ ก็สำหรับการที่ทำให้เพื่อนได้รอนานนะครับ ก็รับเลยนะครับของขนมเล็กๆน้อยๆ
ภารกิจสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของการเดินทางในทริปนี้คือการพิชิตขั้วโลกเหนือแห่งเอเชีย ที่ทะเลสาบอาบาชิริแห่งนี้ ซึ่งธารน้ำแข็งหรือ Drift Ice หรือริวเฮียวในภาษาญี่ปุ่นนั้นคือก้อนน้ำแข็งจากขั้วโลกเหนือแถบรัสเซียละลายไหลลงมาตามกระแสน้ำจนมาถึงชายฝั่งที่ฮอกไกโดซึ่งการมาชมริวเฮียวนั้นต้องอาศัยโชคด้วยนะครับ เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างทั้งกระแสลมกระแสน้ำรวมทั้งภูมิอากาศในปีนั้นๆบางคนมาสิบครั้งแล้วก็ยังไม่ได้เห็นเจ้าก้อนน้ำแข็งพวกนี้เลย ทั้ง แปด คนนอกจากจะแข่งขันกับ สองร้อย คนก่อนหน้านี้ในเมืองไทยมาได้แล้ว พวกเขายังโชคดีที่ช่วงเวลานี้ริวเฮียวกำลังไหลมากองกันเยอะ และหนารอให้พวกเราได้เข้าไปพิชิตกัน แต่ก่อนจะไปลุยกัน พวกเขาต้องใส่ dry suit เพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและป้องกันน้ำเข้ากันก่อนครับ
ชุดใส่ยากมากนะครับ
ทั้งสภาพอากาศ ทั้งริวเฮียวถูกธรรมชาติจัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว และแปดเซียนซามูไรก็พร้อมเช่นกัน นี่จะเป็นการถ่ายทำรายการโทรทัศน์เจ้าแรกกับกิจกรรมสุดขั้วท้าทายอะดรีนาลีนแบบนี้ครับ
เดินมาไกลมากเลยครับ
ความท้าทายอีกอย่างของการเดินบนธารน้ำแข็งคือ ลงไปแช่ในน้ำอุณหภูมิติดลบ สิบ องศาเซลเซียส งานนี้ทุกคนจะได้ทดสอบ dry suit กันล่ะครับ ว่ามันใช้การได้ดีจริงหรือไม่
ลอยได้อะ
โอเค ฟังที่ผมหนาวกว่าที่คิดเยอะเลยฮะ
เย็นไหมน้ำเข้าไหมหนาวมากเลย
ครั้งหนึ่งในชีวิตกับภารกิจพิชิตขั้วโลกณแดนอาทิตย์อุทัย หนาวอะตัวแข็งฮะปากแข็งครับ
ขั้วโลกเหนือของแท้
ปากแข็งแล้ว
หนาวที่สุดในชีวิตแล้วตั้งแต่เคยเกิดมา
ทุกอย่างราบรื่นเป็นไปด้วยดี แต่ภารกิจอีกอย่างที่พวกเขาจะต้องทำให้สำเร็จคือ ไปปักธงยังจุดที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งจะผ่านจุดนี้ไปได้ต้องใช้ความสามัคคีของทีมนะครับ
ลึกลึกลึกน้ำลึก
เดี๋ยวรอรอเพื่อนด้วย
โอ้เยี่ยมมากเลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว เป็นไงเหนื่อยไหม
สุดยอด
ไหวไหม
ลุกอ่ะ กลับมา
เดินเลยเดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยตรงเลยตามพี่ J พี่เดินตรงไปเลย รู้สึกไงครับ
รู้สึกว่า มีความสุขมันเหนื่อยแต่มันมีความสุขเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของชีวิตจริง ๆ ที่พวกเราได้มาแบบเนี้ย มันเป็นโอกาสน้อยมากที่แบบเออคนจะได้มีโอกาสมาแบบนี้มันหนาว มันทรหด มันต้องอดทนมากพี่ ถือว่าสุดยอดมาก
ปิดท้ายความเหนื่อยล้าด้วยมื้ออาหารสุดพิเศษ และความในใจของแปดเซียนซามูไร
พอเห็นโครงการนี้ค่ะ เห็นครั้งแรกคือสมัครเลย พอสมัครมาก็แบบพยายามอัพข้อมูลขึ้นเฟซตอนสุดท้ายก็เลยอยากจะขอบคุณ แต่ว่าไม่ไม่รู้จะออกมาแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มิตรภาพที่แบบเนี้ย มันหาไม่ได้ นั่นคือความตั้งใจที่อยากมาและขอบคุณทุกท่านมาก
システムはすごい。 โอเค
สุดยนี้ครับ
อยากจะทำที่นี้ตอบแทนที่สัญญาไว้ที่กรุงเทพแล้วกันครับ
ขอบคุณณที่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยหนาว
คุณพ่อคุณแม่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลักใจได้มาโครงการนี้
มิตรภาพครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ความตื่นเต้นกับความประทับใจก็จะเป็นเป็นรูปภาพที่เราทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็วิวที่หนูชอบค่ะ
การมาทริปในครั้งนี้นะครับ นอกจากความสนุกความตื่นเต้น แล้วก็มิตรภาพดีๆที่ได้แล้วนะครับ
ความสัมพันธ์และก็มิตรภาพกับเพื่อนๆ ถ้าก๊อฟเข้ากับเพื่อนๆแปดคนไม่ได้ก๊อฟก็ไม่สมควรที่จะมา
ทริปทั่วไปเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวแบบว่าเด่งๆไปนะก็แบบว่าตามทริปทัวร์ธรรมดา แต่ว่าวันนี้ทริปที่เรามาครั้งนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะคะบวกกับคนที่มาด้วยก็ไม่ธรรมดาด้วยนะคะก็เลยยิ่งทำให้ทริปเนี้ยสุดยอดมากประทับใจมาก
จากวันสมัครมาถึงวันคัดเลือก ต่อเนื่องมาถึงวันเดินทาง นี่คือโอกาสที่พวกเขาแปดเซียนซามูไรรีบคว้าเอาไว้โดยไม่ลังเล และมันส่งผลให้พวกเขาได้เดินทางไปเปิดโลกทัศน์ของตัวเอง ซึ่งถือเป็นกำไรชีวิตที่หาไม่ได้จากการซื้อทัวร์ที่ไหนๆ และสำคัญกว่าสิ่งใด กุศโลบายในกิจกรรมครั้งนี้คือ มิตรภาพของทั้งแปดคนนั่นเองครับ
แถวนี้เนี่ยก็โดนกันรอบๆเนี่ย
ติดประจาน ล่าตัว หัวขโมยจอมงัด
มิจฉาชีพประจำประจำบ้านประจำตำบล
เอาละครับเดินเดิน